สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับเช้าเช้าโอ้ไม่เช้าสิตอนนี้นะคะ ก็ เที่ยงนะคะของวันจันทร์ที่ 11 นะคะ 11 สิงหาคมค่ะ ก็ยังเป็นวันหยุดของพี่ๆหลาย ๆ ท่านอยู่นะคะ แต่บางท่านก็ยังไม่ได้หยุดเนาะวันนี้เนาะพรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ วันที่ 12 สิงหานะคะ ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้แม่ค้านะคะ ก็มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ แม่ค้ามีมีดมาทั้งหมด 8 เล่มนะคะ 8 เล่มเนี่ยแม่ค้าจะให้ราคาพิเศษเลยเนาะ ชุดนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 เล่มนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเล่มแรกเป็นยังไงเนาะ ชุดนี้เขาจะมีตลับลูกปืนมี เหล็กแหนบนะคะ แล้วก็ สปริงด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะ เอาเล่มไหนก่อน เอาเล่มตลับลูกปืนก่อนค่ะเพราะว่าตลับลูกปืนเขามีเล่มเดียวนะคะปาลังค่ะปาลังเล่มใหญ่มากเล่มนี้นะคะ เป็นปาลังที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ กว้าง 2.4 ยาว 13.4 ค่ะ ยาว 13.4 สัน 8.5 มิลค่ะ สันโคนใหญ่มาก 8.5 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนักเยอะค่ะ น้ำหนัก 800 กรัมนะคะ หนักมาก ส่วนมากแม่ค้าจะทำประมาณ700 กรัมเนาะ แต่เล่มนี้นะคะ 800 กรัมค่ะ ด้ามจับก็ 8 นิ้วนะคะ ด้ามไม้ประดู่คอเหล็กค่ะ เล่มนี้น้ำหนักดีค่ะ 800 กรัม สามารถกำสองมือได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นด้าม 8 นิ้วด้ามใหญ่นะคะ เหมาะกับการฟันไม้ค่ะ เพราะว่าปารางเราออกแบบมาในการฟันไม้นะคะ เล่มนี้ 800 กรัมนะคะ ปกติก็จะขายอยู่ที่ 1,100 บาทนะคะ แต่วันนี้แม่ค้าให้ราคา เล่มนี้ค่ะ 1,000 บาทนะคะ พร้อมฝัก PVC แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ คมกริบเลยค่ะ ปารังตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่1ราคา 1,000 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่2จะเป็นด้ามบ้อง เล่มที่2เป็นด้ามบ้อง ด้ามบ้องหัวมนแบบนี้นะคะ เล่มนี้ด้ามบ้องจะทำมาจากเหล็กสปริงรถแทรกเตอร์เนาะ กว้าง 2.6 ค่ะ ยาว 13 นิ้ว สันเล่มนี้ไม่ใหญ่มากนี้750 กรัมนะคะ ชุดเพื่อนๆของเขาไหมคะขายอยู่ที่เล่มละ 1,000 บาทนะคะ แต่เล่มนี้แม่ค้าให้ราคา 900 บาทนะคะสำหรับ อีโต้ปลายมนเล่มนี้นะคะ เหล็กสปริงรถแทรกเตอร์ค่ะ จาก 1,000 นะคะ คลิปนี้แม่ค้าให้ราคา 900 บาทค่ะ ดูความคมค่ะ คมกริบเลยค่ะ เหมาะกับการฟันไม้นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็น อีโต้หัวมนเนาะเล่มที่2 900 บาท ต่อไปเล่มที่3อีโต้หัวมนหลังตรงนะคะ เล่มที่3เล่มนี้ค่ะ เล่มเล็กลงมานิดนึงเนาะกว้าง 2.4 ยาว 11.4 สัน 7 มิลค่ะ เล่มนี้สัน 7 มิล เล่มนี้น้ำหนัก700 กรัมค่ะ ไม่หนักไม่เบานะคะ ก็แบบ ขนาด700 กรัมก็จะขนาดพอดีพอดีเนาะด้ามเท่าไหร่เนี่ยลืมวัดด้าม วัดด้ามก็อยู่ประมาณไม่เกิน6 นิ้วนะคะ อยู่ที่นี้เนาะ ด้ามประมาณ6 นิ้วนะคะเกือบ6 นิ้วค่ะ สำหรับด้ามบ้องเนาะด้ามบ้อง2เล่มนะคะ ด้ามบ้อง2เล่มทำมาจากเหล็กสปริงเร่งแท็กรถแทรกเตอร์ค่ะเล่มนี้แม่ค้าให้ราคา800 บาทนะคะ ชุดที่แล้วเนี่ย ราคา900 บาทนะคะ เล่มนี้แม่ค้าให้ราคา800 บาทค่ะ ความคมคมกริบเลยค่ะ ท่านจากสำหรับท่านไหนที่ชอบด้ามบ้องนะคะด้ามบ้องสปริงนะคะ ก็จะหมดปัญหาในการแตกร้าวของด้ามได้เนาะ สวยมากค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มที่4จะเป็นด้ามบ้องเหมือนกัน แต่ว่าเป็นทรงมิซุยนะคะเหล็กสปริงเร่งแท็กรถแทรกเตอร์ค่ะ กว้าง 2.1 ยาว 13.4 ค่ะ เล่มนี้สันใหญ่สัน 8.5 มิลนะคะ สันโคนเนาะสันโคน 8.5 มิล น้ำหนักเล่มนี้600 กรัมนะคะ เล่มนี้600 กรัมไหมคะราคา800 บาทค่ะ ด้ามบ้องก็จะเป็นทรงที่ค่อนข้างทำยากนะคะ ก็จะ แม่ค้าก็จะให้ราคา เท่าๆกันเนาะ กับด้ามกันเสียบนะคะ ด้ามบ้องเนี่ยเขาจะทำยากกว่า เพราะว่าเขาใช้เนื้อเหล็กเยอะนะคะ แล้วก็บ้องตรงนี้เขาจะพับบ้องยากนะคะ ก็จะใช้เวลาในการทำนิดนึง เล่มนี้ค่ะ เล่ม3เล่ม4เนาะ นะคะราคา800 บาทนะคะ ทุกเล่มมีฝัก PVC ให้จะส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปเล่ม5 5 6 7 8เขาจะเป็นเหล็กแหนบนะคะ เหล็กแหนบที่เป็นพ้าก๋อย พ้าก๋อย พ้าก๋อยหรือว่าพ้าหวดเนาะ <laughs> เรียกแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะคะ พ้าก๋อยหรือว่าพ้าหวดแบบนี้นะคะทำมาจากเหล็กแหนบค่ะ ชุดนี้เขาจะเป็นชุดที่ค่อนข้างสันใหญ่เนาะ แม่ค้าจะคัดแต่สันใหญ่ๆมาให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีสันบางก็มีแต่ว่าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าสันใหญ่แบบนี้ก็จะเหมาะกับการ ฟันไม้ค่ะพี่ๆหลายท่านบอกว่าชอบสันใหญ่ๆนะคะ ใช้งานหนักนะคะเล่มนี้ค่ะเล่มที่5พ้าก๋อยนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบค่ะกว้าง2นิ้วยาว 13.5 สันโคนนะคะ สันโคน8มิลเนาะแล้วก็ไล่อย่างนี้นะคะ สันใหญ่มาก ชุดนี้สันใหญ่นะคะ สันโคน8มิลเล่มนี้น้ำหนัก600กรัมค่ะ ด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้ามไม้ไผ่นะคะ ความยาวเนาะของด้ามอยู่ที่ประมาณ17นิ้วนะคะ ก็ไม้ไผ่ก็จะมีความแข็งแรงกว่าไม้อย่างอื่นนะคะ เพราะว่าไม้ไผ่เขาจะมีความทนทานมาก เมื่อก่อนแม่ค้าก็ใช้เป็นด้ามไม้ ไม้สักนะคะ ไม้สักเขาจะมีความเปราะเนาะ เวลาเราใช้งานหนักๆเขาก็จะมีความแบบแตกง่ายนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นไม้ไผ่แบบนี้ให้นะคะ ด้ามเนี่ยจะเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่17 นิ้วค่ะ คมกริบเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบพร้าก๋อยไว้ ถางหญ้านะคะ ฟันแบบพวกวัชพืชหรือว่าฟันกิ่งไม้ตามที่สูงๆนะคะ พวกเครือไม้พุ่มไม้นะคะพร้าก๋อยแม่ค้าขายราคาปกติอยู่ที่เล่มละ600 บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่6ค่ะ พระก๋อยเล่มที่6กว้าง2นิ้วยาว 13.2 สัน 8.5 มิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่มาก สัน 8.5 มิลนะคะ เล่มนี้น้ำหนักเท่ากันค่ะ600 กรัมนะคะ ด้ามจับก็17 นิ้วเท่ากันหมดเนาะ แม่ค้าใส่อีฟ็อกซี่ให้ความแข็งแรงนะคะ ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นด้ามไม้ไผ่ไม่เห็นลูกค้าบ่นเนาะว่าด้ามแตกด้ามหักนะคะ เมื่อก่อนที่ตอนแรกๆชุดแรกๆไหมคะใส่เป็นด้ามไม้สักเนาะก็จะมีปัญหาในการด้ามแตกนะคะแบบ ถามว่า ใบมีดอะคมดีไม่มีปัญหาค่ะ แต่จะมีปัญหาตรงด้ามเนาะแต่ตั้งแต่เปลี่ยนเป็นด้ามไม้ไผ่แบบนี้ก็จะหมดปัญหาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มนี้เล่มที่7ค่ะ เล่มที่7กว้าง2นิ้วยาว 13.4 สัน 7 มิลค่ะ เล่มนี้สันโคน 7 มิล เล่มนี้น้ำหนัก650 กรัมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่สันใหญ่น้ำหนักเยอะเนาะ ชุดก่อนๆถามว่ามีไหมสันเล็กๆบางๆก็สัน4 มิล 5 มิลก็มีนะคะ แล้วก็ มันบางเนาะแม่ค้าไม่เอามาให้ลูกค้าดูนะคะ แม่ค้าก็ไม่ได้เอามาให้ ลงคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะถามหาสันใหญ่ๆเล่มใหญ่ๆใบยาวๆเนาะ ชุดนี้นะคะเล่ม5ถึงเล่ม8เป็นพร้าก๋อยเหล็กแหนบนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ600 บาททุกเล่มนะคะ แถมฝัก PVC ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปเล่มที่8เล่มสุดท้ายเล่มนี้ กว้าง 1.7 ค่ะ ยาว 12.4 สันโคน 8 มิลค่ะ โอ้ยสันใหญ่นะเนี่ย สันโคนตรงนี้นะคะ 8 มิลแล้วก็จะไล่ตรงนี้ก็ใหญ่เนาะ เล่มนี้น้ำหนักเยอะนะคะ700 กรัมค่ะ เล่มนี้ยาวยาวไม่เท่าเพื่อนเขาเนาะแต่ว่าเขาจะสันเขาจะหนานะคะ สันตรงนี้จะหนามาถึงตรงกลางเลยค่ะ สันหนามาเกือบตรงปลายเลยเนาะตรงนี้เนาะมาถึงตรงนี้เลยค่ะ เขาจะสั้นกว่าเพื่อนแต่ว่าเล่มนี้จะน้ำหนักดีค่ะน้ำหนัก700 กรัมนะคะ ประมาณเนาะขาดเกินนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> ด้ามจับเท่ากันค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะมีมีปลาลังเนาะมีด้ามบ้องนะคะ แล้วก็มีพระก๋อยพระก๋อยรู้สึกว่ามีแค่4เล่มนะคะ4เล่มเล่มใหญ่นะ แบบนี้มี4เล่มนะคะ ถ้าชุดนี้ปิดไปก็น่าจะเป็นชุดต่อไปนะคะ ชุดอื่นที่ช่างกำลังทำอยู่นะคะ ก็ เล่มใหญ่ มีน้อยค่ะ เล่มใหญ่ไม่ได้ทำเยอะนะคะ โอ้กระดาษก็ไม่มีพอละ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะเบอร์นี้ทักแอดไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้ค่ะ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ